สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kid Diary Story ของเด็กช่างคิดค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีแบบนี้ เที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง วันนี้เราจะเปิดสมุด และบันทึกการเดินทางในวันวิสาขบูชาที่วัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ เพื่อนๆ พร้อมจะไหว้พระหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามณัชชามาเลยค่ะ มาไหว้พระกันเลย เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าวันวิสาขบูชาคือ วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งปีนี้มีการฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อนๆนะคะต้องเวียนเทียน3รอบนะคะ เหมือนกับนาฬิกาเลยค่ะ แต่ว่าห้ามเดินถอยหลังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามณัชชามาเลยค่ะ ว่าการเดินทางของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมเขียนจดหมายเข้ามาคุยกับณัชชาได้นะคะ ส่วนตอนนี้ณัชชาขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ